นี่ครับผมเริ่มจะแล้วแน่แล้ว โอ้ แปลนเอิดเติดแน่แล้วยังอีกฝ่ายหนึ่งอยู่ ดังไฟไว้เถียงนาหน่อยเฮาพอได้ไล่ยุง หน้านี้ยุงหลาย เบิ่ง ยังโซน ยางนาครับยางนานี่ยัง อีกอยู่บ่ทันได้ตัด นี่ก็เริ่มแปลนแหน่จักหน่อยหน้านี้เป็น หน้าฝน หน้าฝนแล้วก็ ฝนตกมาก็ ขึ้นไวหญ้าขึ้นไวครับ เริ่มสิแปลนขึ้นมาแล้ว แปลนแล้ว พอได้ย่างให้อาหารปลายามมื้อเช้า พู้นครับ หลังจากเราพักผ่อนจักคราวหนึ่งพาพี่น้องย่างมาเบิ่ง เบิ่งติล่ะครับพี่น้องหญ้าเวลาเราตัดลงไป กลายเป็น อาหารให้ปลาเราได้เลยนะเบิ่งติล่ะเพิ่นพากันกิน พู้น ตัดหญ้าหญ้าปลิวลงไปแล้วก็เวลานั้นก็จะเป็นอาหารให้ปลาเราได้ โอ้ แปลนเอิดเติดครับผม เพราะว่าหน้านี้อาทิตย์หนึ่ง หรือว่าสองอาทิตย์สิได้ตัดเทื่อหนึ่งหญ้าขึ้นไว ผักกะแยงปลูกไว้ข้าง หนองนาเรา โอ้ เดี๋ยวจะพาไปลุยกันต่อนะครับเนาะ ไปลุยกันต่อเลย ลุยต่อครับผมฝั่งนี้ จิตใจตัวนี้มากกว่า ขาดเลยตัวนี้ นี่เนาะครับ หลังจากเฮาทำความสะอาดฝั่งทางนี้ครับผม ป่ายางนาเนาะ เบิ่งครับ เริ่มจะต้นใหญ่แล้วก็ต้นงามแล้วเนาะครับเนาะ เฮามาปลูกไว้อยู่ประมาณบ่ทันถึงเดือนนะพี่น้องเด้อ เฮาเอามา เบิ่งครับ ใส่คูคันนาเฮานี่แหละครับผม นี่หลังคูสาเขาก็เริ่มจะงามแล้วครับผม นี่นะครับผม ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยนะครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวนองนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ บ่าวนองก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องมาเรื่อยๆ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ